สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณพลอยนะคะ วันนี้มีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้มายืนอยู่บนบลูสกายเมาน์เทนฟาร์มของเรานะคะ ตอนนี้สโมสรของเราเอ่อทานโทษบลูสกายของเราได้สร้างสโมสรหรือบ้านพักนะคะ เพื่อที่จะเอ่อไว้ต้อนรับสมาชิกที่มาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะบลูสกายมีเนื้อที่ สี่สิบ กว่าไร่นะคะ แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงาม วิวพาโนรามานะคะ ข้างหน้าเป็นวิวขังวิวเขาข้างหลังจะเป็นวิวสวนป่านะคะ สวยงามค่ะ ตอนนี้เรามีน้ำมีไฟพร้อมนะคะ แล้วก็สมาชิกที่สนใจที่จะมาอยู่ร่วมกับโครงการของเราก็ติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะ เราก็แบ่งปันที่นะคะ เริ่มที่ ห้าสิบ ตารางวาถึง สองร้อย ตารางวานะคะ ใน โอกาสพิเศษตอนนี้ก็คือผ่อนฟรีดอกเบี้ย สิบสอง ปีนะคะ เริ่มผ่อนที่ สองเก้าเก้าเก้า ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อคุณพลอย ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ แล้วพบกันที่บลูสกายเมาน์เทนฟาร์มค่ะ สวัสดีค่ะ